มะระผักขมที่เปี่ยมประโยชน์ มะระแม้จะมีรสขม แต่กลับมีสรรพคุณและประโยชน์มากมาย ดังนี้ ดีต่อสุขภาพ ควบคุมน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ดีต่อสุขภาพหัวใจ ลดความดันโลหิต ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดี บำรุงหัวใจ ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันมะเร็ง มีสารต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง บำรุงสายตา ดีต่อดวงตา ลดความอ้วน ช่วยให้อิ่มนาน แก้ท้องผูก ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดี แก้ไอ บรรเทาอาการไอเจ็บคอ บำรุงกระดูกและฟัน ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง แก้ร้อนใน ช่วยให้รู้สึกเย็นสดชื่น ดีต่อความงาม ชะลอวัย ช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ บำรุงผิวพรรณ ช่วยให้ผิวพรรณสดใส ลดสิว บรรเทาปัญหาสิว วิธีรับประทาน ต้มน้ำดื่ม ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ผัด ผัดกับไข่หมูหรือเนื้อสัตว์ แกงจืด แกงจืดกับหมูสับหรือไก่ น้ำพริก ตำกับพริกขี้หนู มะเขือเปราะ และเครื่องปรุงรส ยำ ยำกับเครื่องปรุงรส สลัด ลวกแล้วสลัดกับผักอื่นๆ ข้อควรระวัง สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ผู้ให้นมบุตรควรปรึกษาแพทย์ก่อน ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อน สรุป มะระเป็นผักที่มีประโยชน์มาก เหมาะสำหรับนำมาประกอบอาหารเพื่อสุขภาพ ตัวอย่างเมนู แกงจืดมะระหมูสับ ยำมะระ ไข่เจียวมะระ น้ำพริกมะระ มะระผัดไข่ มะระต้มน้ำดื่ม มะระลวก สลัดมะระ